ก็เช้านี้ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ เมื่อคืนที่ Binance ได้ list น้อง Shiba Inu เข้ามาในกระดานเทรดนะครับ ก็มีราคาพุ่งขึ้นไป นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ย่อลงมา เชื่อว่าหลายคนก็กำลัง กำเงินอยู่นะครับ ว่าจะเข้าราคาไหนดี จริงๆแล้วถ้าไม่คิดอะไรมากก็เข้าได้เลยนะครับ ถือว่า ราคาปัจจุบันนี้ถือว่าต่ำมากนะครับ ในระหว่างทางอาจจะมีเหวี่ยงอะไรบ้าง ถ้าเก็บไว้สัก คิดว่าคาดว่าสักหนึ่งเดือนก็ คงจะได้เห็นนะครับว่าความ ผลงานของเรา จะเป็นยังไง ถ้าสนใจเลี้ยงน้องหมาชินุสักหนึ่งล้านตัวก็ก็เป็นกลยุทธ์ที่ ที่ไม่เลวนะครับ และถ้าในทางเทคนิคแล้ว ราคาที่น่าสนใจที่ว่าได้เปรียบนะครับ อยู่ตรงไหน จากเมื่อวานเราได้ดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ราคาที่น่าสนใจตามระบบนี้นะครับ ก็คือที่ ศูนย์จุด ศูนย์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 สี่ ตัวนะครับ หนึ่งสามเก้าเจ็ด ซึ่งมันเลยไปแล้วนะครับ ซึ่ง ถามว่าถ้าเป็นกระแสแบบนี้แล้วยากไหมที่จะกลับมาราคานี้ถามว่ายากมากนะครับ ยากมาก ทีนี้ก็มาดูใน time frame ที่ สิบห้า นาทีนะครับ เมื่อคืนหลังจากที่เข้ากระดานเทรด Binance ไปแล้วก็มันนี่ครับมัน ยอมมาที่ราคาที่น่าสนใจก็คือคือจุดซื้อที่เซฟที่สุดตามระบบนี้คือที่ราคามาแตะเส้นล่างนี้นะครับ และจุดที่ ไม่น่าสนใจเมื่อราคามันหลุดตรงนี้นะครับ หลุดเส้นนี้นะ ก็คือความเสี่ยงก็คือระยะตรงนี้นะครับ อันนี้คือตาม ระบบเป๊ะๆนะครับ เพราะนั้น ถ้าถามตอนนี้ว่าราคาน่าสนใจที่ที่เท่าไหร่ก็คือ ตรงนี้นะครับ ราคาที่เข้าแล้วที่จะได้เปรียบ ก็คือที่ศูนย์สี่ตัวนะครับ แล้วก็สองเจ็ดสี่หกนะครับ ก็คือราคานี้นะครับที่ราคาลงมาแตะ เราอาจจะตั้ง alert ไว้เลยก็ได้นะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ นั่น แล้วพอราคามัน ลงมาถึงโอ้ย นี่นะฮะ อ๋อ alert ตั้งไว้ตัวอื่นแล้วนะครับ เป็น อ่า basic package ของ TradingView มันตั้ง alert ได้แค่ตัวเดียวนะครับ โอเค อืม ก็คือเมื่อใดที่ราคาลงมาแตะที่เส้นนี้นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุดที่เราควรจะเข้านะครับ เพราะว่า โอกาสที่แตะแล้วมันจะพุ่งขึ้นในสูงมากนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญใหม่นะครับ ราคายังต่ำมาก ยังคาดหวังอะไรได้ไม่ได้ แต่ถ้าจะเข้าในราคาที่ดีที่สุดนะ ตามระบบตรงนี้นะครับ ก็คือ ที่มาแตะ ที่ตรงนี้ประมาณ ศูนย์ สี่ ตัว แล้วก็ สอง เจ็ด ห้า เก้า บริเวณนี้นะครับ สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง เจ็ด สี่ หก นะครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจการ setting ระบบนี้นะครับ add เข้ากลุ่มไลน์ด้านล่างนะครับ จะแจกการ setting ฟรีสำหรับร้อยท่านแรก แล้วก็กดติดตาม ในช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ